พระเยซูตรัสว่าพวกเขาจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เพราะพวกเขาปฏิเสธฉันและที่ปรึกษาของฉัน 4 พฤศจิกายน 2557 พระดำรัสจากพระเยซูถึงซิสเตอร์แคล ให้เสียงโดยพรพิมล จะมีหลายคนถูกทิ้งไว้ข้างหลัง พระเจ้า ข้าพระองค์รู้สึกเสียใจอย่างยิ่งต่อผู้ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง สำหรับทุกสิ่งที่เราพยายามบอก คนในครอบครัวของฉัน คนที่ดูหมิ่นข้อความนี้ ทุกคนจะตั้งปณิธานไว้เพื่อเกียรติของเรา ฉันร้องไห้ให้กับผู้บริสุทธิ์และผู้โง่เขลา คนทึ่ม คนชั่วร้าย ทุกคนที่เพิกเฉยหรือปฏิเสธพระองค์ พระเจ้า ข้าและเด็กยากจนที่ตกเป็นเหยื่อการค้าประเวณี คุณไม่สามารถรับพวกมันด้วยหรอ ฉันรู้ว่าคุณรักพวกเขามากกว่าที่ฉันจะจินตนาการได้ แล้วคริสเตียนที่ดีล่ะ ฉันถามคำถามเหล่านี้เพราะในความฝันปิติดั้งเดิมที่เอเซเคียสสามีของฉันมีเกี่ยวกับกลุ่มที่ถูกลักพาตัวไป มันเล็กมากจนน่าตกใจ จะมีหลายคนถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ขณะที่พระเยซูตรัสถ้อยคำเหล่านี้กับฉัน ฉันก็ต่อต้านพระองค์ และฉันก็ไม่อยากได้ยินสิ่งที่พระองค์กำลังพูด แล้วเขาก็พูดอย่างเคร่งขรึม คุณอยากฟังไหม ยกโทษให้ฉันพระเจ้า แล้วเขาก็เริ่มร้องไห้ เราไม่อยากทิ้งใครไว้ข้างหลัง แต่บรรดาผู้ที่ปฏิเสธเราอย่างต่อเนื่อง และปฏิเสธคำแนะนำของเรา จะรับไม่ได้ มีผู้ที่ทำงานในพันธกิจที่ช่ำชอง และมีประสบการณ์รับใช้เรามานานหลายทศวรรษ พวกเขาได้ยินเสียงของเรา พวกเขาจัดเตรียมข่าวสารไว้เพื่อผู้อื่น แต่ตัวพวกเขาเองกลับไม่ใส่ใจคำแนะนำของเรา เราไม่สามารถเทเหล้าองุ่นใหม่ลงในถุงหนังเก่าได้ ฉันไม่สามารถสร้างคริสตจักรใหม่ของฉันบนการทุจริตได้ จะต้องมีการละทิ้งความขมขื่น ความเคียดแค้น และความคิดที่คิดไว้ล่วงหน้า ตลอดจนระบบค่านิยมที่ผิดๆ และจิตวิญญาณทางศาสนา คริสตจักรของฉันเสียหาย เธอต้องได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ และสิ่งที่จะเกิดขึ้นแก่เธอในไม่ช้านี้ก็คือปัจจัยยังชีพของฉัน สำหรับการชำระเธอให้บริสุทธิ์ เราได้ยกตัวอย่างไว้มากมายต่อหน้าพวกท่านแล้ว เมื่อถึงจุดนั้น พระองค์จึงเริ่มเขียนชื่อพวกเขา ใจของข้าพเจ้าก็จมอยู่กับแต่ละคน เพราะข้าพเจ้าระลึกถึงความโศกเศร้าของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในตัวข้าพเจ้า ขณะพวกเขาเดินไปตามทางของตนทีละคน มีผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์ซึ่งชีวิตเต็มไปด้วยตัวอย่างเดียวกันนี้ พวกเขารักแต่ละคน สอนพวกเขา ทนทุกข์เพื่อพวกเขา แต่สุดท้ายพวกเขาก็เดินไปผิดทาง ซ้ำแล้วซ้ำเล่าที่พวกเขาทนทุกข์ทรมานในหัวใจของพวกเขาโดยไม่มีความขมขื่นและความอาฆาตพยาบาท เราจะไม่ตอบแทนพวกเขาสำหรับสิ่งนี้หรือ เราจะไม่มีเสียงร้องในถิ่นทุรกันดารหรือและจัดเตรียมทางไว้ แท้จริงบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาต่อโองการทั้งหลายของข้าพระองค์ แน่นอนพวกเขาจะเปิดหูของพวกเขาและได้ยินเสียงของพวกเขา แต่มันคงจะสายเกินไปสำหรับพวกเขาที่จะหลีกเลี่ยงการทดสอบที่เกิดขึ้นบนโลกเพื่อทดสอบจิตวิญญาณทั้งหมด เครื่องหมายแห่งสัตว์ร้ายจะเป็นจุดเริ่มต้นของการกลั่นกรองอย่างจริงจัง โดยจะเริ่มต้นด้วยการปฏิเสธตนเองในเรื่องเล็กๆน้อยๆ และลงลึกถึงพื้นฐานที่สำคัญ จะมีการกลั่นกรองอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนกับผู้ศรัทธา โลกได้ดึงดูดพวกเขาให้เข้าสู่วิถีชีวิตและเทววิทยาที่ไม่มีอยู่ในคริสตจักรยุคแรกของเรา ความรู้สึกในความเป็นอยู่ของพวกเขาจะถูกคุกคามอย่างรุนแรง และตั้งคำถามจนกว่าพวกเขาจะตระหนักว่าฉันเป็นใครและพวกเขาเป็นใครในตัวฉัน และการยอมรับในนามของฉัน กางเขนของฉันหมายความว่าอย่างไร ที่จะอยู่ในฉันและฉันอยู่ในพวกเขา จากนั้นพวกเขาจะค้นพบคุณค่าของตนเอง และปฏิเสธทุกสิ่งที่โลกเสนอ และยึดถือไว้สำหรับพวกเขาโดยสิ้นเชิง สิ่งนี้จะต้องทำผ่านกระบวนการ มันไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน นั่นคือเหตุผลที่ฉันทิ้งพวกเขาไว้ข้างหลัง